สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้พามาเบิ้งขบวนแห่งานดอกไฟพี่น้องขบวนนี้เป็นขบวนสามผี ประกอบไปด้วยผีตาโขน ผีคนน้ำผีบุ้งเต้าสามผีจังหวัดเลยมีสามผีนี่นะ เป็นความรับผิดชอบของอำเภอได้เนาะคันมีไทยดำนี่ต้องเป็นเชียงคานนี่นะเชียงคานพี่น้อง15 ปีดีใต้ดำสวัสดีครับคุณต้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้สาวไทยดำครับผู้สาวไทยดำจ้า
เป็นพิธีก่อนว่าค่ะ
ไปอยู่ครับผม
มาเลาะเก็บ
มาเลาะก่อนมาเลาะเก็บภาพก่อน เก็บผู้สาวไทยดำก่อนครับผม สวัสดีผู้สาวไทยดำนะจ้าห้าน้ำมาทางนี้ก่อนห้าน้ำทางนี้ก่อน สาวไทยดำค่ะผู้สาวไทยดำนาปนาดจ้าสาวให้เลยมาเป็นไทยดำ <laughs> สวัสดีค่ะดำดีซี่บอโต๊กนะดำดีซี่บอโต๊กครับผมไทยเชียงคานกลายเป็นไทยดำเบิดแล้วเนื้อ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยเสียกันจ้า ไทยดำนาปนาดครับผมอำเภอเชียงคานคุณนะสวยงามพระรามเป็ดไทยดำไล่ใช่ไหมไทยดำค่ะไทยดำค่ะ สวัสดีไทยดำนาปนาดเชียงคานจ้า สวัสดีจ้าขบวนใหญ่เนาะขบวนเชียงคานขบวนใหญ่พี่น้องคุณนะป๊าดดำดีสีไม่ตกเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องคุณนะมีรถแห่มาพร้อมไทยดำมีรถแห่มาพร้อม มีไทยดำแล้วก็มีไทยฟ้าครับผม <laughs> โอ้คุณนะขบวนใหญ่จังพี่น้องมีโอ้ผู้ใหญ่จันมาแต่ภูเลียครับ พี่บุงเตาครับผมพี่บุงเตาโอ้พี่บุงเตาหูเลียพี่บุงเตาหูเลียครับผมอันนี้พี่บุงเตานี่นะพี่บุงเตาภูเรือจ้าสามพี่พี่น้องโคนพี่ตะโคนด้านซ้ายครับพี่ตะโคนด้านซ้ายพูนะขบวนด้านซ้ายนะโอ้เจ้านายคนไทยรูปกันอยู่ครับผม ด้านซ้ายชายแดน ไปทางได้ดีเพิ่นมีท้ายรูปกันไปโอ้พี่ตะโคนพี่น้องพี่ตะโคนพี่ตะโคนด้านซ้ายครับ โอ้ถอดหน้ากากแล้วถอดหน้ากากแล้วเทศบาลด้านซ้ายจ้าพี่ตะโคนจ้าสวัสดีครับโอ้ด้านซ้ายก็มาไล่ด้านซ้ายก็มาไล่พี่น้องคุณนะเองติงขบวนสุดท้ายเป็นพี่คนน้ำบ้านนาซาวเสียงขานครับผมพี่คนน้ำน้อยก็มีสหัสใช่ไหมมฮอนติบละฮอนบอ <laughs> โอ้พี่คนน้ำครับพี่คนน้ำสวัสดีครับโอ้ท่านนายอำเภอคุมขบวนครับนายอำเภอคุมเสริมเองเลยครับผม ค่ะ สวัสดีพี่คนน้ำค่ะ สวัสดีพี่คนน้ำจ้า โดบสปอนเซอร์แล้ว พี่คนน้ำโดบสปอนเซอร์แล้ว <laughs> โอ้ โดบก่อนแห่ครับ โดบก่อนแห่ โอ้ พี่คนมัวน้ำขบวนใหญ่แท้เนาะ ม่วนแท้ พี่คนน้ำม่วนแท้ โอ้ บุญบ้านเฮาอะม่วนจังอะ โอ้โต โต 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 นี่คือขบวนผีคนน้ำของอำเภอเชียงคานพี่น้องเอ๋ย บ่ได้งอเคียงเสียง เอาเคียงเสียงมาเองครับผม โต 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 กินซ้ำหัวเลย โอ้โห มือพิณ มือพิณอาวุโสครับ มือพิณอาวุโส นู่นนะ สวัสดีครับ โอ้ มาหาบอย่างกระดอกกระเดะ หาบอย่างก็ ครับ อันน่ะชาวเชียงคานพี่น้อง บ้านกับชาวเชียงคาน นี่คือขบวนสามผีครับผม ผีสุดท้ายคือพี่คนน้ำครับ พี่คนน้ำ พี่คนน้ำจ้า พี่คนน้ำจ้า สิได้บ่แลงจ้า ผีคนน้ำ แล้วนี่ก็คือผีตาโขนจากด่านซ้ายครับ ผีตาโขน ผีคนน้ำ อันนี้ผีตาโขน ผู้เรือเป็นผีบุ้งเต้า เนี่ย ผีบุ้งเต้าสิหน้าตาดีแน่ ผู้เรือใส่ชุดผีบุ้งเต้า นี่คือขบวนสามผีครับ สามผีครับ <laughs> พี่บุ้งเต้า พี่น้องใหม่ครับ พี่บุ้งเต้า